คุณภูมิธรรมเวชยชัยกลับมาแล้วจากวงเจรจาสันติภาพเนี่ยนะครับ ตัดสัญญาณสดเชิญครับ
ครับก็เราก็ชื่นชมว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาก็อยากจะมาเห็นเมืองไทยในฐานะที่ เราเองเป็นประเทศที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าจะมีสิ่งดีๆหลายๆอย่างทั้งวัฒนธรรมทั้ง ความรู้สึกนึกคิดต่างๆก็เขาก็ชื่นชมสิ่งนี้กับเราผมก็ขอบคุณเขาด้วยใจบอกว่าสิ่งที่ผมได้รับจากเขาในครั้งนี้ที่มีส่วนช่วยให้ประเทศเราพ้นจากวิกฤต นะครับก็เป็นเรื่องที่ความรู้สึกในใจที่มีต่อกัน ก็ได้เชิญชวนเขาบอกเขาอยากมาเยี่ยมเมืองไทยและอยากมีโอกาสได้มาคุยกันส่วนตัว ครับ
เรื่องการเจรจาภาษีด้วยคือจะมีผลบวกกับประเทศเรามากน้อย
ว่าที่ฟังผมว่าน่าจะบวกเยอะ นะครับน่าจะมีผลบวกเพราะว่าถือว่าก็นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาก็ปรารถนาที่จะให้เราได้มีส่วนที่สร้างสันติภาพในอาเซียนด้วยกันแล้วก็เราไม่ได้มีการพูดคุยกับอาเซียนทั้งหมดก็มีความรู้สึกดีต่อกันเพราะนั้นคุณทรัมป์เองก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นและมันเป็นประโยชน์จริงๆเขาก็ชื่นชมสิ่งที่เรากล้าตัดสินใจกล้าที่จะหาทางออกนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับประชาชน ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องการเจรจาภาษีเขาน่าจะเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ดีที่เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ร่วมกัน ผมเชื่อว่าประชาชนไทยก็จะได้ประโยชน์สิ่งนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ท่านมาครงก็ก็ก็ชื่นชมยินดีในการคุยกันและแก้ไขปัญหานี้ก็สนับสนุนให้มีการทำให้นี้ให้ให้บรรลุผลอย่างเต็มที่
ท่านรองคะเงื่อนไขการหยุดยิงหลังเที่ยงคืนคืนนี้ค่ะก็เป็นข้อตกลงของทั้งสองประเทศแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดคือยังมีการยิงกันอยู่เนี่ยถือว่า
ก็ยังไม่ถึงเที่ยงคืน ก็รอให้ครบเที่ยงคืนก่อนแล้วก็ดูว่าผลเป็นไงเพราะขณะนี้การต่อสู้ก็ยังยัง ต่อเนื่องถูกไหมฮะก็ต่อสู้ต่อเนื่องและการคุยกันที่กัมพูชาเนี่ย กรุงเทพมันก็ยังยังมันมันมันติดพันอ่ะมันยังเป็นการรบที่ติดพันแต่ผมเชื่อว่าขณะนี้ได้ได้ท่านท่านรัฐมนตรีกลาโหมได้กลับไปแล้วก็ไปเจอนะครับในการที่จะพูดคุยกับเราทัพ
ไทย
ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะจบอย่างดียิ่งเพราะว่าบรรยากาศทั้งหมดและก็การที่ประชาคมโลกทั้งหมดสนับสนุนมาน่าจะไม่เป็นปัญหา
ที่ผ่านมากัมพูชาไม่ค่อยได้ทำตามข้อตกลงหรือสนอง
ก็เวลานี้มันเป็นการเป็นการพูดคุย ของโลกแล้วนะครับนะครับอาเซียนเข้ามาเกี่ยวข้องและผู้นำอาเซียนก็แสดงความชื่นชมที่เราประสบความสำเร็จครั้งนี้แล้วถ้าหากว่าเขายังเป็น อย่างที่เคยเป็น ผมว่าวันนี้โลกเข้าข้างเรา
ตอนนี้
มีพยานทั่วโลก
สังเกตการณ์จากจีนว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ผู้สังเกตการณ์จากจีนว่าอย่างไรบ้างคะ
ก็ทุกคนก็ชื่นชมในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเวลานี้เขาอยู่ในสายตาของโลก เวลานี้สิ่งที่เราได้จากโลกนะครับก็คือความชื่นชมยินดีนะครับความรู้สึกว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ใจกว้างแล้วก็คิดว่าเราส่งเสริมสันติภาพเราส่งเสริมความร่วมมือและเราพูดแล้วเราทำจริงนะครับผมคิดว่าตรงนี้ สิ่งที่เราได้เนี่ยก็น่าจะมากเพียงพอ
ท่านคะในกรณีที่เที่ยงคืนนี้หยุดยิงแต่ คนของกัมพูชายังอยู่ในอธิปไตยของไทยอย่างเช่นปราสาทตาควายหรืออะไรที่เขายังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เขาจะยังอยู่ต่อไปหรือว่าเราต้องต้องผลักดัน
ก็ผม ก็ขณะที่เราให้ผู้นำทางทหารทั้งสองฝ่ายนะครับพารถยนต์ให้ผู้นำทหารทั้งสองฝ่ายซึ่งรู้สถานการณ์จริงก็จะคุยกันก็หยุดยิงคืนนี้เที่ยงคืนพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับเราให้แม่ทัพภาคสองกับแม่ทัพภาคหนึ่งคุยกับกองทัพภาคที่สี่ที่ห้าของเขา
สถานที่
แล้วก็จะคุยกันนะครับเขาตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเขาพยายามจะติดต่อกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อยากให้ดูให้ไกลให้กว้างว่ามันเป็นการนับหนึ่งที่จุดเริ่มต้นที่ดีในตอนเที่ยงคืนขณะนี้มันเป็นช่วงต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าเราต้องเข้าใจบรรยากาศที่มันยังต่อเนื่องกันอยู่และทุกความยาวมันแปดร้อยกิโลเมตร นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ารอให้ดูพรุ่งนี้ก่อนวันนี้เราน่าจะยืนอยู่ในจุดยืนที่เราคิดว่าเราได้แสดงออกให้ชาวโลกรู้แล้วและประชาคมโลกได้ยื่นเข้ามาแล้วถ้าวันนี้กัมพูชายังไม่สามารถทำในสิ่งที่ควรเป็น ผมว่าเขาจะเสียหายต่อประชาคมโลกมากโลกจะยืนอยู่ข้างเรา
ก่อน ก่อนที่จะหยุดยิงเที่ยงคืนนี้ไปเนี่ยแต่ว่ากำลังพลของเรามีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะจะกระทบกับความรู้สึกของคนไทย
ก็
อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ผมผมคิดว่าเอ่อมันสิ่งที่เราไม่อยากเห็นไม่อยากให้เกิดขึ้นเราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่าการสู้รบมันยังต่อเนื่องอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าเรารอดูผลทั้งหมดไม่ไม่ไม่ควรจะดูผลเฉพาะหน้าแค่นี้ต้องดูผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ที่มีอยู่อีกครั้งหนึ่งว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วทั้งหมดเป็นยังไงเพราะว่าสงครามเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันยากนะครับที่จะให้ทันทีเราถึงได้ยืดเวลาเพื่อจะได้มีการประสานงาน
ตอนนี้เราพูดได้เต็มปากหรือยังคะว่าทางกัมพูชาเนี่ยเป้าประสงค์เขาคือต้องการอธิปไตยไทยหรือเปล่า
ผมว่าอยู่ที่วันนี้ที่ที่ได้คุยกันทั้งหมดแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เราเชื่อว่าทั้งหมดจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับผมขอแค่นี้นะครับเพราะว่าเยอะแล้ววันนี้นะครับ
คือทางด้านของท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเพิ่งแถลงข่าว
อืม ค่ะ
แน่นอนทรัมป์ก็รู้สึกขอบคุณกับการเจรจาครั้งนี้อ่าเนี่ยฮะแล้วก็เพิ่งแถลงข่าวเสร็จโดยเบื้องต้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีกำหนดเอาตารางมาไหมทีมงานเมื่อกี้ตารางสามข้อลองขึ้นสักนิดหนึ่งพรุ่งนี้ทางฝั่งแม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองจะคุยกับฝั่งเขาเจ็ดโมงเช้าและหลังจากนั้นจะเป็นการคุยแบบทวิภาคี
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงวันที่ถัดมาเนี่ยนะฮะ
สี่ สิงหาคมค่ะ
โดยเอาตารางมาไหมครับเจอไหมฮะทีมงานโดยวันนี้ล่าสุดเองเนี่ยอย่างที่บอกเราคงจะต้องจับตาดูว่าสุดท้ายเขาจะหยุดยิงจริงไหม
ค่ะ